โอเคครับ เดี๋ยวเฮามาซุ้มออชัยแซมไซนะครับผม ที่แซมไซเจ้าก็แปลว่า ดีใจที่พี่น้องแวะมาหานะครับผม แวะมาเยี่ยมเยียนจังซี่ แวะเข้ามาชมนะครับผม อันนี้สำริดีเยอเพิ่นว่านะครับผม เดี๋ยวเฮาย่างเบิ่งรอบๆ ครับผม อันนี้เพิ่นเย็บมือเลยนะครับเนี่ย ทำมือนะครับผม ครับผม เดี๋ยวเบิ่งไกลๆ ครับ
อย่าไปเอาดูใกล้ๆ นะ
ผมเป็นหยังครับ กล้องผมอันนี้อยู่ อันนี้เอิ้นว่าถักลายแม่นบ่ครับเนี่ย อันนี้จะเป็นถักลายนะครับผม ถักลายให้สวยงามนะครับ นี่ครับ ตัวที่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับผม สวยงามมากนะครับผม มีหม่องต่ำหูกนะครับผม หม่องทอผ้าเพิ่นนะครับผม อันนี้เป็นปื้มนะครับ ปื้มไว้ทอผ้านะครับ อันนี้จะเป็นดุงกวยเยอนะครับผม เอาเข้ามาอีกชุมชนหนึ่งนะครับผม ของชาวศรีสะเกษเฮานะครับผม อันนี้จะเป็นชุมชนของชาวเยอนะครับผม พืชผักธัญญาหารสมบูรณ์แฮงครับผม อันนี้เป็นผลผลิตทางการเกษตรนะครับผม จากชาวเยอเฮานะครับผม อันนี้ครับผม บ่ว่าจะเป็นกล้วยนะครับ มีน้ำเต้านะครับ อึนะครับ อันนี้จะเป็นผลผลิตทางการเกษตรของชุมชนชาวเยอเฮานะครับผม ครับผม ครับ ได้ครับ
เยอหรือเปล่าเนี่ย ใช่ลูกเยอหรือเปล่า ถ้าขึ้นบ้านเยอ ลูกเยอนะนั่น
อันนี้ก็เป็นสินค้าโอท็อปนะครับผม สินค้าโอท็อปของชาวเยอเฮานะครับผม อันนี้เป็นผ้าไหมแม่นบ่ยาย
ค่ะ ผ้าไหมกับ ส่วนมากผ้าไหมกับผ้าด้าย
ครับผม ค่ะ เป็นผลผลิตที่กลุ่มชาวบ้านเพิ่นร่วมกันนะครับผม
เป็นไหมเขาทอเอง เขาเลี้ยงเองจ้ะ
ครับผม โอเคครับ เฮาไปเบิ่งความสวยงามนะครับผม ของผ้าไหมนะครับ เว้าคล้ายๆ ส่วยเนาะ
ค่ะ คล้ายๆ กัน
เหมือนเว้าแบบคือส่วยเลยนะ บางคำมันก็คือส่วยไหม
ค่ะ
ที่แรกผมว่าแม่นส่วยว่ามา ผมบ่ทันได้เห็นป้ายอยู่เนี่ย
ค่ะ
อันทางด้าน อันทางนอกเขาแปลว่าดีใจที่พี่น้องมาหา เขาว่าแม่นบ่ ไอ้ป้ายนี่ ป้ายนี่
ป้ายนี่เพิ่นเขียนว่าจังได๋
เพิ่นว่า
ได้อ่านคือกัน
เพิ่นว่าหยังอะ
ออใจแซมชายเจ้านี่
เพิ่นแปลว่าอันหยังอะ
ดีใจพี่น้องมาจ้ะ
แม่นอยู่ซั่นน่ะ แสดงว่าผมแปลถูกอยู่ <laughs> แสดงมันเว้าคือส่วยนะ แสดงว่าผมแปลถืกอยู่ซั่นนะ
ตัวนี้ก็ซำเละเบะเยอ
อันนี้แปลว่าหยังครับนี่ ซำเละเบะเยอนี่
งาม งามเละ งาม
ซำเละ ซำเละเบะเยอ
งามน่ะนะ ซำเละน่ะ
งาม
งามเนาะ เซาเยอ
อ๋อ ครับผม <laughs> โอเคครับ เฮาไปเบิ่งซุ้มต่างๆ อีกซุ้มหนึ่งนะครับผม